สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียกอติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้วันจันทร์นะครับเป็นประเด็นร้อนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ต้องบอกว่า 2 ทีมที่อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับความพ่ายแพ้ทั้งคู่
แต่อาร์เซนอลอาจจะช้ำไม่หนัก
นะครับก็สกอร์เท่ากันด้วย
ใช่ฮะ
นะคู่นี้เรียกได้ว่าไม่ได้พบบ่อยๆ ที่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยแพ้พร้อมกันในสัปดาห์เดียว
ครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลยังไม่ฟื้นนะ
ไม่ฟื้นฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ด้วย
คือตอนแรกก็เหมือนจะตายแล้วตอนนี้ผมว่าตายไปแล้ว
ผมก็ไม่ชนะ
ตอนแรกดิ้นๆอยู่
เออ
ตอนนี้คือแน่นิ่งไปแล้ว
นิ่งนิ่งไปแล้ว
นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับแต่ว่าขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับนี่มาก่อนเลย
ขอคำว่า แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน
ช่วงนี้ส่งความสุขให้เด็กปืนด้วยนะแฮร์รี่เคนนะ
สุดยอดนะครับแล้วก็อย่าลืม K-Bank ครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจมีแอป K Plus ให้ดาวน์โหลดมาใช้งานเปิดบัญชีธนาคารใช้ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
จ้ะ ครับผมก็มาเริ่มต้นกันที่อาร์เซนอลก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าทีมจ่าฝูงนะแล้วก็ พ่ายไปก่อนเลยก่อนแมนซิตี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสื่ออย่างสกายสปอร์ตก็มองว่าเฮ้ยอาร์เตต้าแล้วก็อาร์เซนอลไม่ควรมาวิตกกับผลแพ้เอเวอร์ตันจนเกินไปนะฮะ เอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเป็นช่วงการเปลี่ยนกุนซือที่แบบถูกจังหวะจริงๆมาเปลี่ยนก่อนเจอกับทีมของอาร์เตต้า เอาชอนไดเข้ามาเราได้เห็นเลยว่าจังหวะการเล่นต่างๆความเข้มข้นสปิริตทีมที่กูดิสันพาร์คแฟนบอลโอ้โหคึกคัก ส่งผลให้ได้ชัยชนะเหนืออาร์เซนอล 1-0 นะฮะ อาร์เซนอลเนี่ยจริงๆทำผลงานมาได้ดีตลอดเดือนที่แล้วก็สอยแมนยูสอยสเปอร์มาแต่ว่าการโดนเอเวอร์ตันเนี่ยสื่อบอกว่าตั้งแต่วินาทีแรกของเกมนะจนถึงวินาทีสุดท้ายครบ 90 นาทีเนี่ย สิ่งที่เหมือนอาร์เซนอลจะแพ้เอเวอร์ตันจริงๆคือเรื่องของความเข้มข้น แบบเจ้าบ้านเขาเล่นดุกว่านั้นเนี่ยอาร์เซนอลแพ้ตรงนี้จริงๆ เขาบอกว่า ก่อนบอลจะเตะเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์เหมือนกันคือตัวของอาร์เซนอลเนี่ยพอมาสะดุดนั้นเนี้ยหลายคนมองว่าการสะดุดนั้นเนี้ยจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์หรือเปล่าเพราะว่า แมนซิตี้เขาเตะให้หลัง1วันไง แต่ทีนี้โชคดีมันก็มีช่องเล็กๆอ่ะอาร์เซนอลเขามีช่องเล็กๆที่แมนซิตี้ก็สะดุดตามนะฮะ
ครับ ครับผม
อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตมองว่าอาร์เซนอลไม่ควรเสียเวลามาวิตกเรื่องนี้มากเกินไปเพราะคุณยังนำอยู่5แต้มซิตี้มาสะดุดตามแล้วก็โปรแกรมก็ยังมีอยู่ในมือคุณมากกว่า1นัดเท่าเดิม ตอนนี้คุณมองไปที่ภาพกว้างว่าตัวเองทำมาได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน แล้วก็ต้องพยายามกลับไปคืนฟอร์มในสิ่งที่เคยทำมาได้ 2 นัดถัดจากนี้เขาบอกว่านี่คือบททดสอบสำคัญ นะฮะเล่นในบ้าน 2 นัดเลยอาร์เซนอลครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดเสร็จแล้วต่อด้วยเจอแมนซิตี้นะครับนี่กลับมาโฟกัสตรงนี้เอาฟอร์มคืนกลับมาให้ได้นัดนี้ปล่อยมัน
อืม อืมครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย5แต้มในแบบที่อาร์เซนอลแข่งน้อยกว่านัดหนึ่งด้วย
ใช่
ยังมีเกมที่ 21 เนี่ยอยู่ในมือสมมุติว่าถ้าชนะได้ จะขยับช่องว่างเป็น 8 แต้ม ซึ่งถือว่าพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อืม
อืม
ผมว่านัดที่อาร์เซนอลแพ้เอเวอร์ตันเนี่ยจริงๆไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้น ส่วนหนึ่งคือต้องให้เครดิตความคึกของเอเวอร์ตันดีกว่าแดนกลางทั้งอามาดูโอนาน่าอิดริซ่ากาน่าเกพวกนี้โหมันแบบแพ็คตรงกลางกันแน่นแล้วมันตัดเกมกันหนักหน่วงมาก
อืม ใช่
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประตูที่เสียมันก็ไม่ได้เสียจาก open play นะ
อืม
เสียจากลูก set play นะครับซึ่งจริงๆก็เป็นจุดเด่นของชอนไดส์เขาตั้งแต่คุมเบอร์ลี่แล้วที่ว่าลูกตั้งตรงลูกตั้งเตะพวกนี้
อืม
อืม
ค่อนข้างเก่งผมดูวันนั้นจริงๆอาร์เซนอลก็สร้างโอกาสได้นะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมก็คือเอาซินเชนโก้หุบเข้ามายืนกองกลางปรับเหมือนเล่นหลัง3ชั่วขณะสร้างโอกาสได้แต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่บอลมันจะแพ้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ให้คิดแบบนี้ว่า
ใช่
แพ้นัดนี้แต่ถ้าเกิดนัดหน้ากลับมาชนะได้ก็ถือว่าโอเคดีกว่าคุณไม่แพ้2นัดแต่เก็บได้แค่2แต้ม
ใช่เราย้อนกลับไปดูทีมที่เป็นแชมป์เอาอย่างแมนซิตี้ก็ได้แมนซิตี้ผมว่าก็เล่นทรงเนี้ยปีที่ได้แชมป์มันผ่านมาเนาะเล่นทรงแบบชนะคู่แข่งได้แต่มันจะต้องมีบางนัดที่เล่นก็ดีแล้วอย่างที่โบ๊ทบอกเนี่ยแต่มันยิงไม่ได้อะแล้วคู่แข่งเขาจับพลัดจับผลูได้ลูกนึงแล้วก็แพ้
ครับ
ผมว่าทรงแบบเนี้ยทีมที่จะเป็นแชมป์มันต้องผ่านมาหมดอะ
อืม
แต่อยู่ที่ว่าอย่างที่โบ๊ทบอกไม่ควรไปสะดุด2นัด ต้องกลับมานัดหน้าให้ได้
ใช่ใช่ก็ดูกัน
อืม
อืม
ต่อนะครับสำหรับอาร์เซนอลแต่เชื่อว่าสภาพจิตใจนักเตะแล้วก็ความสามารถของมิเกลอาร์เตต้าซีซั่นนี้ผมว่าไม่น่าจะหลุดนานเกินไปเนี่ย
โอ้โห
อืม
นัดหน้าเจอเบรนท์ฟอร์ดผมว่าก็น่าจะกลับมาได้แล้ว
เล่นในบ้านด้วย2นัดติด
ครับ
น่าจะกลับมาชนะได้ทีนี้ไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันต่อนะครับอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์เหมือนกันก็สื่อเล่นประเด็นไปว่าปีนี้ไปไปมาๆปัญหาเริ่มเยอะนะที่เป๊ปต้องแก้ ปัญหาของแมนซิตี้กำลังเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแพ้เกมเยือน3นัดติดเป็นครั้งแรกในรอบ6ปี
อืม
แล้วก็ตามหลังอาร์เซนอล5แต้มทั้งที่ควรจะลดช่องว่างได้นะครับอาร์เซนอลเขาพลาดไปก่อนวันเสาร์แต่ว่าวันอาทิตย์ซิตี้ก็มาพลาดตามอีกแม้เป๊ปจะพยายามปกป้องทีมนะครับหลังจากที่แพ้สเปอร์ 0-1 ว่าจริงๆแล้วก็เล่นดีหลายจุดนะแต่ปัญหาเรื่องระบบการเล่นตอนนี้สื่อบอกว่ามันยังไม่ค่อย work พวกเขาเล่น 4-2-3-1 เวลาเกมรุกเหมือนเป็น 3-2-5 นัดนี้มันไม่ work จริงๆเป๊ปเป็นกุนซือที่แทบจะแบบโอ้โหเป็นเจ๋งสุดตลอดกาลคนหนึ่งได้เลยเพราะว่าไม่เคยผูกมัดกับแผนใดแผนหนึ่งตลอดไปเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะหาวิธีแก้หมากของตัวเองได้แต่นัดที่เจอสเปอร์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า มีปัญหาจริงๆนะครับเป๊ปใช้ริโก้ลูอิสนะครับแบ็กดาวรุ่งของพวกเขาเนี่ยหุบเข้ามาตอนครองบอลบุกซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพซินเชนโก้ของอาร์เซนอลเนี่ยหุบเข้ามาเหมือนเป็นกองกลางนะครับเขาบอกข้อดีคือตรงกลางมันก็แน่นแหละแต่ว่าจุดอ่อนคือเปิดพื้นที่ด้านกว้างตอนเสียบอลและโดนโต้กลับขณะเดียวกันเกมรุกวันนี้ก็ฝืดครับเออร์ลิง
อ่า
บราวน์ฮาลันเล่นไม่ออกไม่ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเลยในด่านของสเปอร์อย่างอูโกโยริสแทบไม่ต้องออกแรงเซฟลูกยิงของฮาลันเลย
อืม
ภาพรวมนักเตะซิตี้ดูมึนๆเหมือนกันครับว่านักเตะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแต่ที่น่ากังวลก็คือการเล่นแบบขาดแรงจูงใจมันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากชนะพวกเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนักเตะหลายคนได้แชมป์มาหลายปีแต่การจะทำให้แรงกระหายมันเท่าเดิมไม่มี drop เนี่ยเพราะปีที่แล้วก็เพิ่งเป็นแชมป์มาเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่ป้องกันแชมป์ยากกว่าปัญหาทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เป๊ปต้องเอาไปแก้
อืม เออผมว่าตอนนี้ปัญหาของซิตี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่เป๊ปมาเลย ที่คุมซิตี้นะที่เราเห็นเนี่ยคือปัญหาเรื่องของนักเตะคือแต่ก่อนเนี่ยเราจะมองซิตี้ว่า นักเตะในทีมเขาโอเคกับการ rotation นะกับการที่เป็นสำรองบ้างแต่ว่าเป็นสำรองในแบบไม่ได้ก้นด้าน
อืม สลับสลับกันลง
อ่ะสลับเป็นตัวจริงแต่ผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีคนที่มันไม่โอเคกับวิธีนี้
กันเซโลยังขอย้าย
ใช่ คือพอการปรับบทปรับตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นบ่อยๆ โดยที่ไม่ยึดติดอะถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหมผมว่ามันเป็นดาบสองคมด้วย คือปรับบ่อยโอเค คู่แข่งก็อ่ะคุณคิดไอเดียไม่ออกคุณปรับใหม่คู่แข่งก็จับทางไม่ได้ แต่ นักเตะบางคนก็อาจจะไม่ชอบวิธีแบบนี้ คือพอต้อง rotation จากเขาที่เคยลงเป็นตัวจริงต่อเนื่อง
อืม
ต้องโดน drop เป็นสำรอง คือเกมเนี้ยยังเดาใจเป๊ปไม่ออกเลยว่าทำไมเดอบรอยน์ถึงเป็นสำรอง
อืม
ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน ก็ยังเป็นคำถามที่แฟนแม้กระทั่งแฟนซิตี้เอง
อาจจะเรื่องความฟิตไหม
ก็ยัง ก็อาจจะมีส่วน นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เป๊ปอาจจะ เริ่มแบบหลงทางเล็กๆกับซิตี้ นะเหมือนอย่างที่เรา รายงานแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนๆในฮาล์ฟไทม์บอกว่าเหมือนเล่นไม่เป็นตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปแล้วก็ซิตี้จำเป็นต้องกลับเข้าสู่ตัวตนของตัวเองให้ได้
อืม ใช่ต้องกลับมาแก้ไขการใหม่การที่เป็นโอเคจะบอกว่าเป็นเกม
อืม
ในลักษณะแบบนี้แต่แบบการที่ฮาลันไม่มีโอกาสยิงเลยอะผมว่ามันเกินไป
อืม
จะบอกว่าเป็นเกมใหญ่อะอย่างที่ขวัญพูดในฮาร์ฟไทม์นะว่าเวลาเกมใหญ่เล่นไม่ออกแต่ไม่มีโอกาสยิงเลยสักครั้งเนี่ย
มันแปลก
มันมีปัญหานะ
อืม
แต่อย่างว่าคือ
อืม
ผมว่าขนาดนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะ
อืม
สำหรับผมเนี่ยเพราะตั้งแต่มาเนี่ยมันมีไม่กี่ปีที่แบบมีปัญหาส่วนใหญ่จะรันได้เรื่อยๆผมว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้และปีนี้ก็ต้องให้เครดิตทางอาร์เซนอลที่
ใช่
ดูสม่ำเสมอแล้วก็มีปัญหาภายในทีมน้อยกว่าจริงๆเป๊ปก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นจนทำให้มันเสียบรรยากาศในทีมหรอกแต่ฟุตบอลของอย่างนี้มันเข้ามากันได้
ครับ
ผมกลับมองแบบนี้ผมมองว่าต่อให้ปีนี้ถ้าไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ผมว่ายังไงเป๊ปก็ยัง top อยู่ดีนะแล้วรอดูปีหน้าส่วนใหญ่เวลาเป๊ปแบบโดนลักษณะแบบนี้กลับมาได้ตลอด
อืม ได้เร็ว
อืม
คุมปีแรกไม่ได้แชมป์ปีต่อมาได้
อืม อืม
แล้วมีปีที่โดนลิเวอร์พูล แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปปีต่อมาก็กลับมาได้ผมก็เลยยังรู้สึกว่า
ก็กลับมาได้
ยังไงเป๊ปเขาก็ยังมาตรฐานสูงอยู่ดี
ครับผม
โอเคมาดูฝั่งผู้ชนะอย่างสเปอร์กันบ้างนะครับประตูชัยของแฮร์รี่เคนสำคัญมากต่อการลุ้น top four ตอนนี้เนี่ยเหลือตามหลังนะนิวคาสเซิลอยู่แค่แต้มเดียวแต่ว่าแข่งมากกว่านัดหนึ่ง
อืม
นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยยังมีโปรแกรมในมือเหลืออีกนัดก็คือถ้าชนะได้ช่องว่างจะเป็น4แต้มแต่ก็ไม่ได้ไกลจนเกินไป
อืม อืม
เหตุการณ์เขาบอกว่าเป็นซีนอารมณ์นะประทับใจก็คือประตูของแฮร์รี่เคนมันมีสถิติเกิดขึ้นครับตอนนี้เนี่ยทำให้เขากลายเป็นดาวยิงสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร267 ลูก
อืม
นะครับคนที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้คือจิมมี่กรีฟ266นะเคนนี่ก็แซงมาแล้วลูกหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่จะ
อืม คุณดู
เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ด้วย
คุณดูจอ LED อันใหญ่อันยักษ์นั้น
สวยนะ
โอ้ทำกราฟิกขึ้นมาทำเลข267กราฟิกแฮร์รี่เคนเตรียมไว้แล้วอ่ะ
นี่ สุดยอด ใช่คือเขารู้ว่ายิงได้แน่นอน
เออโอ้โหมายิงในบ้านต่อหน้าแฟนๆด้วย
เพราะ นัดก่อนเขายิงเทียบเท่าใช่ไหม
ใช
อัน่นี้คือยืนหนึ่งแต่เพียงผู้เดียว
เออ
ถูกต้อง
โอ้แล้วยิงน่าจดจำเลยยิงใส่ซิตี้
นะครับก็โหมันทำให้บรรยากาศในสนามเนี่ยพอแฟนๆยิ่งเห็นกราฟิกตัวนี้เขาก็เชียร์แฮร์รี่เคนแล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่านัดนี้เนี่ยไม่มีคอนเต้นะคุมทีมข้างสนามเข้ารับการผ่าตัดอาการถุงน้ำดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยของเขาเนี่ยนะคุมทีมแทนแล้วก็บอกว่าเพื่อนร่วมทีมสเปอร์ไม่ใช่แค่แฮร์รี่เคนนะครับทุกคนเนี่ยสู้ด้วยใจ
อืม
จนคว้าชัยชนะได้ นะแล้วก็ ปัญหาของสเปอร์ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วตัวของคอนเต้พูดเองก็คือเรื่องของการนำคู่แข่งแล้วปิดเกมไม่ได้
อ่า
นัดนี้พวกเขาทำให้เห็นว่าแม้จะมีช่วงที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่า
อืม
10 คนนะโดนใบแดงไล่ออกไปคนหนึ่ง
จ้ะ
นะครับแต่ว่าเขาก็ยังสามารถยันซิตี้จนจบลงด้วยสกอร์นี้ได้
ครับ
ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับฝั่งสเปอร์
แล้วมันเป็น แมตช์ที่สู้เพื่อโค้ชเขาเลยนะเพราะอันโต
ใช่ใช่
อืม
นิโอคอนเต้ผ่าตัดถุงน้ำดีอักเสบใช่ไหม
ใช่ อ่ะสถานการณ์ของสเปอร์ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นพอหลังจากเริ่มชนะ2นัดติดเนี่ยก็เริ่มแต้มเริ่มบี้ขึ้นมาโซนบน
อืมอืม
ตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ไม่มากแล้วแต้มเดียวแต่ว่านิวคาสเซิลยังแข่งน้อยกว่านัดหนึ่งนะ
ครับ อือฮึ
อ่ะทีนี้มาดูกันที่ลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับอ๋อไม่อยากจะพูดถึงนะแต่ว่าตอนนี้ สกายสปอร์ตใช้คำว่าเปลี่ยนจากแย่ กลายเป็นแย่ที่สุด
โอ้โห
อืม
ก็คือแย่มีแย่ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้โอ้โหสถานการณ์มันย่ำแย่ไปกว่าเดิมอีกครับ
อืม
ปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่อะไรก็แย่ที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆฮะเพราะว่า
อืม
ยังไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกเลยตั้งแต่เปลี่ยนปฏิทินมาเนี่ย
โอ้
ครับ
ชนะบอลถ้วยใช่ไหมนัดเดียว
โอ้โห ใช่มันมีชนะบอลถ้วยแค่นัดเดียวแล้วก็ล่าสุดในเกมลีกมาแพ้วูฟแฮมตัน ทีมที่เป็นทีมหนีตกชั้นอ่ะ0-3 เลย
อืม
ภาพรวมอาจจะไม่ได้แย่เท่ากับนัดที่แพ้ไบรตัน 0-3 เมื่อเดือนก่อนแต่ก็มีบางสิ่งที่แย่กว่าเพราะว่าพวกเขาเสียประตูแรกในนาทีที่ 5เราพูดกันตลอดว่านาทีบาปลิเวอร์พูลโดนตลอดปีนะมันเป็นเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจแล้วด้วยส่วนหนึ่งอะ
อีกแล้ว อืม ครับ
แบบไอ้เรื่อง ร่างกายเรื่องอะไรเนี่ยส่วนหนึ่งแต่เรื่องจิตใจอะ ไอ้การที่คุณมาโดนนาทีบาปอะผมว่ามีส่วนเลย
อืม
และไม่ใช่แค่นั้นนาทีที่12มาโดนลูกที่2อีกเท่ากับว่า12 นาทีแรกโดน
อืม
2-0 นะครับ ครึ่งหลังแม้ว่าจะครองบอลบุกได้มากกว่าแต่ก็ยังยิงประตูไม่ได้ดาร์วิน นูเยสก็ยังใช้โอกาสเปลืองเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยมันแบบทั่วทั้งสนาม กองหลังขาดฟันไดก็แย่ลงไปอีกนะครับตัวกองหลังไม่สามารถคุมกันเองได้ มิดฟิลด์ยังมีปัญหาอยู่นะฮะแดนหน้าก็ยิงกันแบบว่าไม่เข้าสักทีนะฮะตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่เรารู้จัก
อืม
อาริซงเบเกอร์ระบายหลังเกมเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยทีมเล่นแบบไม่สม่ำเสมอเลยตลอด 90 นาที ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เล่นแล้วพลาดแล้วพลาดอีกอันนี้ที่สื่อเสริมนะ โดยเฉพาะเกมเยือน ลิเวอร์พูลปีนี้เยือนแย่มากครับชนะได้แค่ 5 นัด
อืม
แพ้ไปถึง 9 นัดแล้วแล้วก็นี่ยังไม่รวมเสมออีกหลายนัดเลยนะ
อืม
แล้วเชื่อว่าอาจจะมีแพ้มากกว่านี้ด้วยไปจนจบซีซั่นนี้
อืม
อนาถ
ก็มันก็ต้องมันคือผมว่าลิเวอร์พูลมันก็วกกลับคำถามเดิมอะว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วหรือเปล่าที่เสริมแค่กักโปคนเดียว ในช่วงเดือนมกราคม
ผมว่ายังไงคือไม่ถูกอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
แต่คำถามคือมันอยู่ที่บอร์ดบริหาร
อืม
ว่าเขามีเท่านี้จริงๆ
อืมหรือเขาไม่ยอม
หรือเขามีมากกว่านั้นแต่เขาไม่ยอม
ใช
อื่ม
ถูกไหมผมว่าคำถามมันอยู่ที่บอร์ดบริหารคือโค้ชระดับเจอร์เก้นคล็อปคือ tier เดียวกันครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในมุมผมนะผมว่า tier เท่ากัน2คนนี้ ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ช เพราะผมก็ดูแมตช์นี้เจอร์เก้นคล็อปพยายามกระตุ้นทีมสุดความสามารถตอนโดนลูก2มีการหันไปคุยกับพวกเจมส์มิลเนอร์อะไรพวกนี้ด้วยคือแบบคุยมากกว่าคุยกับสตาฟแบบคุยกับนักเตะตัวเก่าอะใช่ไหมครับผมว่าคล็อปเขาก็พยายามเต็มที่นะแต่ว่าด้วยขุมกำลังของลิเวอร์พูลในมุมผมว่าเหมือนที่เราคุยกันนะครับไทม์คือมันปัญหามันเกิดหลายภาคส่วน
อืม อืม
ตัวรุกไม่คมเกมรับพอเป็น ชูอามาติปกับทางโจโกเมสที่ตอนนี้เป็นร่างโจโกเมอร์อยู่เนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็พังส่วนแดนกลางเนี่ย ลิเวอร์พูลเคยมีแดนกลางที่แน่นปึกในยุคที่พวกเขาประสบความสำเร็จได้ UCL แล้วก็มาได้พรีเมียร์ลีกต่อแต่ว่าจากที่ผมดูผมว่าความดุดัน ความสดของแดนกลางลิเวอร์พูลหายไปเยอะนะ
อืม
จากตอนนี้ผมว่าหายไปเยอะคือนักเตะหลายๆคนชื่อยังได้อยู่แต่ว่ามันเริ่มโรยราไปแล้วสุดท้ายแดนกลางต้องไปฝากความหวังไว้กับเด็กอย่างไบเซติด
จริง อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะคนที่อายุมากกว่าคนที่เก๋ากว่ามันควรจะต้องเล่นดีและประคองน้องไง
อืม
ใช่ไหมซึ่งผมว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาที่
ใช่
ผมว่าแก้ยากระหว่างซีซั่น ยกเว้นในบอลยุโรปถ้าเกิดหาโอกาสทำผลงานให้มันดีขึ้นมาสักนัดปลุกความมั่นใจกลับมาคือตอนนี้ตัวเจ็บเดี๋ยวมันก็จะกลับมาถูกไหมเดี๋ยวฟันได้จะกลับมาเดี๋ยวฟิมิโน่จะกลับมาเดี๋ยวโชต้าเดี๋ยวดีอาร์สพวกนี้เดี๋ยวมันจะกลับมาแต่ใจต่างหากผมว่ามันต้องหานัดที่แบบชนะเกมใหญ่สักนัดหนึ่ง
โชต้า อืม
เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา
อืม
ในมุมผมนะ
จริงเลย คือเห็นด้วยกับโบ๊ทว่าลิเวอร์พูลต้องการจุดเปลี่ยนแต่ที่ผ่านมามันยังไม่เจอสักทีอะ
อืม
และก็ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่ก็อยากให้เจอเร็วๆฮะด้วยสภาพทีมแบบนี้แต่อย่างที่โบ๊ทบอกว่าตัวเจ็บจะหายกลับมา คือไอ้คำว่าตัวเจ็บหายกลับมาเนี่ยก็หวังหลายทีแล้วนะ
อืมอืมอืม
บางทีก็หวังแล้วก็ต่อให้กลับมาก็ไม่ดีขึ้นก็มีแต่รอบนี้ก็คงต้องหวังจริง
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าฟานไดค์โชต้าสัปดาห์นี้ซ้อมได้แล้ว
อืม
ซ้อมแบบเต็มรูปแบบนะฟิมิโน่ด้วยอาจจะได้เห็นในเกมหน้าอาจจะเห็น3คนนี้กลับมา
อืม
ครับผมไปดูเชลซีกันต่อครับเรียกว่าผลงานน่าผิดหวังนะครับทำได้เพียงเสมอฟูลแลมแต่สื่อชมเอนโซเฟร์นันเดสนักเตะใหม่ที่ประเดิมสนามได้น่าประทับใจ
ครับ
แม้เชลซีจะงานกร่อยครับโอ้โหเสมอฟูลแลม 0-0 นะครับแต่คนที่สื่อจับตามองมากที่สุดก็คือเอนโซเฟร์นันเดสเจ้าของสถิติแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ121ล้านยูโรหรือว่าประมาณ106ล้านปอนด์เจ้าตัวซ้อมวันเดียวลงเล่นเป็นตัวจริงเลยครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าทำไมเชลซีถึงรอซัมเมอร์ไม่ได้ต้องเอามาเดือนมกราคมเลยเกมนี้เชลซีเล่นแผน 4-3-3 นะครับเอนโซยืนเป็น holding midfield แล้วก็ขนาบข้างด้วยเมสันเมาส์กับคอนเนอร์กาลาเกอร์ซึ่ง2คนหลังเล่นไม่ค่อยออกแต่ว่าตัวเอนโซเองเนี่ยประเดิมนัดแรกได้สวยนะครับโชว์ทักษะการเป็นตัววางบอลยาวการออกบอลที่ดีจับบอลแรกดีนะครับเรียกว่าตั้งแต่ต้นเกมมีจังหวะจ่ายบอลขวางสนามจากกาบซ้ายโยนยาวให้ริสเจมขึ้นทางฝั่งขวาเห็นได้ชัดเลยว่าจุดเด่นของเขาคือการวางบอลยาว สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างก็คือ off the ball สกายสปอร์ตบอกว่าทางเอนโซเนี่ยนำบอลกลับมาครอบครองได้ค่อนข้างดีเล่นอย่างดุดันเข้มข้นแล้วก็บีบแย่งตอนคู่แข่งเสียทรงได้คือบางทีอาจจะไม่ใช่คน tackle เองแต่ว่าบีบ pressing จนคู่ต่อสู้พลาดก็มีให้เห็นเหมือนกันซึ่ง ในมุมผม
ชอบไหม work rate เขา
ผมชอบมากผมรู้สึกประทับใจเอนโซมากเชื่อว่า คงเป็นแกนหลักสโมสรไปได้ยาวๆ
คือผมดูในบอลโลกกับอาเจนนะคือกับเบนฟิก้าไม่ค่อยได้ดู <laughs> ไม่ได้มีโอกาสแต่บอลโลกพวกเราดูกันแหละ
อืม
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 ผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักบอลแบบว่า intensity เข้มข้นอ่ะ
อืม
อืม
ถึงได้อยู่ในทีมของอาเจนที่เป็นชุดแชมป์ได้
อืมคือมันมีนัดแรกๆที่เขายังไม่ได้เป็นตัวจริง
อือฮึ
ให้กับอาร์เจนตินาในรอบแบ่งกลุ่ม
ตอนแรกเป็นปาเรเดสใช่ไหม
ใช่นะครับคือ จุดที่มันยังทำให้เขาเบียดแย่งปาเรเดสไม่ได้ในช่วงแรกมันมีทั้งบทวิเคราะห์ของอาร์เจนตินาที่ออกมาเขียนแล้วก็พวกความคิดเห็นของพวกนักข่าวคือ เรื่องของจังหวะเวลาครองบอลเนี่ย มีอาการลน เพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์บอลโลกด้วย
อืม ครับ
นะครับแล้วถ้าเทียบประสบการณ์กับปาเรเดสต่างกันปาเรเดสประสบการณ์เยอะมากแต่ว่าพอช่วงเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มถ้าจำไม่ผิดน่าจะนัดที่3มันจะมีเกมหนึ่งก่อนที่เขาเปลี่ยนลงมาเป็นสำรองแล้วยิงประตูได้
อืม
ยิงมุมแคบ
แล้วนัดนั้นน่ะพอจบปุ๊บนัดต่อไปสตาร์ตตัวจริงเลย
ความมั่นใจมาเลยอ่ะ
ความมั่นใจมาเลยเหมือนกับเป็นการปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองได้แล้วความกดดันตรงส่วนนั้นหายไปจนกระทั่งถึงรอบชิงชนะเลิศก็เป็นมิดฟิลด์ที่นิ่งมากคนหนึ่ง
อ่า
ปลดแอกความ
ใช่
อ่า
กดดัน
ใช่มันเป็นการปลดแอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้านักเตะที่สามารถแบกรับความกดดันความคาดหวังในรอบชิงฟุตบอลโลกได้การเล่นให้กับสโมสร <laughs> ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว การเล่นกับ
เรื่องใจอ่ะเรื่องใจน่าจะผ่าน
ใช่ การเดบิวต์กับเชลซีนัดแรกอ่ะเราไม่ได้เห็นความตื่นสนามของเขาเลย
มันผมดูแกเล่นไม่เหมือนแบบคนที่เพิ่งซ้อมวันแรก
ใช่
แล้วเล่นเลย
นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือโอ้โหคุณเป็นแชมป์โลกมาแล้วอ่ะคุณเล่นนัดชิงเป็นตัวจริงอ่ะ
นี่เรียกได้ว่าสานต่อความมั่นใจได้ดีเลย
คือผมงงกับแกรมพอตเตอร์มากแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ว่านักเตะใหม่มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะ
อืม
ผมอยากบอกแกรมพอตเตอร์ว่าเอนโซมันซ้อมวันเดียวนะพี่
อืม
มันเล่นดีกว่าเมสันเมาส์เล่นดีกว่ากาลาเกอร์ที่แม่งซ้อมมาหลายปีกับทีม
เออ เออ
อืม
นี่คือ potential นะ
ไอ้ ไอ้ลูกที่เอี้ยวตัวยิงแปรปั่นจะไปเสาอีกเสาหนึ่งย้อนอ่ะ ลูกนั้นเกือบเข้านะ
เกือบเข้าเกือบเข้า
ที่ผมชอบสุดคือการวางบอลยาวสร้างโอกาสคือ
โอ้โหเอี้ยวตัว
อืม
ตั้งแต่หมดฟาเบรกัสไปเชลซีไม่มีกลางวางบอลยาวเก่งๆ
อืม
ก็รอดู partner เขาว่าจะดีขนาดไหนก็อย่างเมาส์กาลาเกอร์นั้นล่าสุดยังไม่ค่อยดีผมว่ารอกองเต้
อืม ต้องเปลี่ยนหน่อย
กลับมาปลายเดือนนี้ถ้าเอากองเต้มาเล่นกับเอนโซมันอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่ว่าเอนโซคนเดียวมันก็จะไปแบกทุกอย่างก็ไม่ได้ไง
อืม
ภาพรวมเกมรุกเชลซียังค่อนข้างแย่
ครับผม
ครับ
อ่ะมาดูปิดท้ายนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 เกือบเหมือนกันนะ
จ้ะ
เกือบโดนตีเสมออยู่เหมือนกัน
เพราะว่าไปเหลือ10คนช่วงท้าย
ใช่
20นาทีสุดท้าย
นะครับก็เกมนี้มีดราม่าอย่างที่บอกคาเซมิโร่เนี่ยโดนใบแดงจังหวะไปกระทบกระทั่งกับวิลฮิลส์นะครับแล้วก็เหมือนกับไปจับคอบีบคอ
ครับ
อืม
นะแต่ว่าสุดท้ายก็ชนะ 2-1 นะครับคนเนี่ยก็ชื่นชมนะอย่าง BBC บอกว่าแรดฟอร์ดแล้วก็เฟร็ดเป็น2คนที่เล่นได้อย่างโดดเด่น แรดฟอร์ดเนี่ยนัดนี้นะก็ยิงอีกแล้วครับลูก 2-0 เป็นประตูที่ 19 ทุกรายการนะโอ้โหแถมแอสซิสต์ในลูก 1-0 ด้วย
อืม
1 ยิง 1 จ่ายนะเรียกได้ว่าตอนนี้นี่โอ้โหน้ำเชี่ยวยาวอะไรไปขวางเลย
อืม
นะฉุดไม่อยู่ครับขณะเดียวกันการเสียคาเซมิโร่เพราะว่าใบแดงเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าถ้าเกิดว่าโดน3นัดก็จะไม่ได้เจอกับลีดส์นัดเย่าเยือนนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งคือเกมกับเลสเตอร์ นะครับในเกมนี้เนี่ยก็เล่น ร่วมกับเฟร็ด
อืม
นะเพราะว่าไม่มีเอริกเซนที่ได้รับบาดเจ็บ ก็ เขาเรียกว่าบราซิล connection นะเล่นกับเฟสได้ดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้ ต้องรอดูว่าเกมลีก3นัดถ้าสมมติว่าคาเซมิโร่โดนแบน ก็จะต้องเป็นเฟสกับมาเซลซาบิเซอร์ นี่ที่เซ็นฟรีที่ยืมตัวมานะครับจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็แฟนๆแมนยูเห็นไปบ้างแล้วนะถือว่าโอเคเลย
คือ
ไม่ได้ขี้เหร่
ผมคู่นี้มันแข่งพร้อมกับลิเวอร์พูลพอดีผมดูลิเวอร์พูลเป็นหลักแต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยพอได้ยินว่าคาเซมิโร่โดนใบแดงเลยเปลี่ยนมาดูแมนยูก็เห็นเทนฮากเปลี่ยนเอามาเซลซาบิเซอร์ลงมา ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
คือเป็นกองกลางที่ตัวไม่ได้ใหญ่แต่มันขยันมันลงมามันวิ่งพยายามจะ tackle แย่งบอลแล้วพอแย่งบอลได้เวลาได้บอลจากเพื่อนพื้นที่แคบๆเนี่ยมันตัดสินใจเร็วผมใช้คำว่า ขยันและทะมัดทะแมง
เอาตัวรอดได้ดี
ผมว่าทะมัดทะแมงดูเป็นคนตัดสินใจค่อนข้างเร็วดีลนี้ถ้าแมนยูแบบ เขาใช่ไหมเป็นดีลแก้ขัดไปก่อนใช่ไหมยืมตัวมาเพราะเอริกเซนเจ็บแต่ว่าผมว่าอาจจะดีกว่าที่หวังเอาไว้เยอะนะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อาจจะได้เซ็นถาวร
ไม่รู้เหมือนกันจะได้เซ็นหรือเปล่าแต่กับครึ่งซีซั่นที่เหลือเนี่ยผมว่าเขาน่าจะช่วยแมนยูได้แล้วก็
เดี๋ยวดูก่อน
จุดที่ต้องคิดก็คือพอคาเซมิโร่โดนใบแดงไปแบบนี้ เฟร็ดถ้าเอาไปยืนกลางรับแท้ๆผมว่าแฟนแมนยูก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของเขาซาบิเซอร์เอาไปยืนกลางรับแท้ๆก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาบางทีผมว่าเทนฮากอาจจะต้องแบบปรับ
ไม่ดี
formation ไหม
ต้องเลือกนะ
จากแบบแต่ก่อนเนี่ย 4-3-3 คาเซมิโร่ห้อยแล้วก็บรูโน่กับเอริกเซนเป็นตัวทำเกมแล้วก็บางช่วงขยับเป็น 4-2-3-1 เป็นเอริกเซนยืนคู่คาเซมิโร่และบรูโน่เป็นเบอร์ 10 คราวนี้มันอาจจะต้องเป็น
อืม
fix 4-2-3-1 ไปก่อนอาจจะเป็นเฟร็ดคู่กับซาบิเซอร์ตัวขยัน2ตัวแล้วก็มีบรูโน่ข้างบน
อืม ใช่ต้องช่วยกันเล่นไปก่อนเพราะว่า
อาจจะแบบเล่นระบบแบบตัวห้อยคนหนึ่งอาจจะไม่ work ในช่วงที่ไม่มีคาเซมิโร่
ถูกต้อง
ครับผม
เพราะว่าสองคนนี้มันดูแล้วทั้งเฟสทั้งซาบิเซอร์เขาไม่ใช่ตัวที่จะไปห้อย
ยืนต่ำอ่ะไม่ใช่ตัวยืนต่
ห้อยแล้วไว้ใจได้คงไม่ขนาดนั้น
ครับ
ำใช่
อืม
ครับอ่ะโอเคนี่คือประเด็นร้อนนะครับของพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดตามดูกันต่อตอนนี้ก็ถือว่าเลยครึ่งซีซั่นมาแล้ว
เลยละ
นะครับลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์อันดับ top 4นะโควต้าต่างๆนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงนะครับก่อนจากการน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้กันด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะวันนี้หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วก็ทีมงานแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ